ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดปลาค่ะวันนี้เราก็จะมาแจกใบปลิวกันต่อนะคะไปกันเลย สอบถามข้อมูลได้นะคะบริษัทอยู่ที่หน้าอบจเสม็ดนะคะขอบคุณค่ะ เอ็ม โอ ยู สัญชาติอะไรคะ ลาวมีพาสไหม จ้ะ ใช่โทรกลับได้เลยค่ะหรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะทักมาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้าจะถ้าจะต่อบัตรอนุญาตสองปีเนี่ยต้อง
จ้ะ สองปีสองปีของสองปีหลังอ๋อเป็น
สองปีละ
เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมต่อปีสามปีสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่จะจะต่อเป็นปีสามและปีสี่
อ๋อก็คือข้อมูลก็ใช้หน้าพาสหน้าตัวเอ่อวีซ่าแล้วก็ใบอนุญาตทำงานได้เลยค่ะแล้วก็เอกสารนายจ้าง
แค่
สามารถใช่ถูกต้องแล้วก็ให้ทางบริษัทต่อให้ได้เลยจ้ะแต่ถ้าเอ่อไม่แน่ใจหรือยังไม่ทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเงี้ยค่ะโทรมาสอบถามได้เลยหรือราคามันอาจจะลงกว่านี้เพราะว่ามันมีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงข้อมูลรายการนิดนึงค่ะจ้าโอเคขอบคุณค่ะฝากไว้หน่อยนะ